ระยะสั้นๆเนี่ยเรายังมองว่าทองอาจจะขึ้นไปใกล้ๆกับระดับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใช้ไฟโบนัชชีในการวัดนะครับ ก็วัดจากกรอบการพักฐานของราคาทองคำในรอบที่ผ่านมานะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยจะเท่ากับไฟโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าปัจจัยพื้นฐานก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้จับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็คือแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะมีการแถลงในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ เรามองว่าช่วงดังกล่าวเนี่ยอาจจะเห็นความผันผวนหรือการแกว่งตัวของราคาทองคำในระดับที่ค่อนข้างสูง สำหรับ เอ่อ Gold Spot หรือว่า เอ่อ ทองตลาดโลกนะครับ เราแนะนำว่าอาจจะรอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างนะครับ ถ้าการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาของราคาเนี่ยจาก High สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่งเป็น All Time High หรือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุด สองสี่แปดสาม สองสี่หกสี่ นะครับ เรามองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาเนี่ยถือว่าเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ภาพทองคำในระยะสั้นก็ยังถือว่าเป็นการแกว่งในกรอบในทิศทาง Sideway Up นะครับ เรามองว่าจะมีลุ้นที่ทองคำค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปที่ สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยก็ดูว่าปัจจัยพื้นฐานจะ support ไหม ถ้าปัจจัยพื้นฐาน support ยังถือต่อได้ เอ่อ หรือรอรุ้นการผ่านตัวของราคาได้นะครับ ถ้าราคาเกิดผ่านได้เนี่ยก็มองว่าอาจจะเห็นการขยับขึ้นต่อของราคาทองคำไปที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ไม่ยากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทย ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยต้องวางแผนการลงทุนอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่าสถานการณ์การเมืองในประเทศที่เริ่มคลี่คลาย การเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจ จากสภาพัฒน์
ก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองในประเทศนะครับให้ขยับหรือขึ้นได้น้อยกว่าทองต่างประเทศ ทั้งนี้เนี่ยเราให้แนวรับทองไทยในการเข้าซื้อนะครับเอ่อรับแรกเนี่ย สี่หมื่นหกร้อย บาท รับถัดไป สี่หมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
เข้าซื้อได้นะครับ แนวต้านที่ต้องระมัดระวังก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ แต่ถ้าผ่านได้เนี่ยเรามองว่าทองไทยเนี่ยอาจจะขึ้นไป สี่หมื่นหนึ่ง พันหกร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ อย่างไรก็ตาม เราจะเห็นว่าทองไทยปีนี้ All Time High ที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ การที่ทองต่างประเทศทำ All Time High หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ ทองในประเทศไม่ได้ All Time High ตาม เพราะว่าบาทแข็งค่ามากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ต้องคำนึงเกี่ยวกับทิศทางของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ